ทีนี้มาดูเรื่องของ Plant Configuration กันก่อนนะครับ Plant Configuration เนี่ย จะเป็นในส่วนของการกำหนดขนาดของ Chiller และก็จำนวนของ Chiller ที่เกิดขึ้นนะครับและกำหนดของขนาด ประเภทของ Chiller ว่าจะใช้แบบไหนนะครับ อย่างที่บอกตัวที่กำหนด Chiller Sizing นะครับ จำนวนของ Chiller ที่จะอยู่ใน Plant เนี่ยขึ้นอยู่กับ Load Profile นะครับ ส่วนตัว ชนิดของ Chiller เองเนี่ย โดยทั่วไปในท้องตลาดตัวนี้ก็จะมีอยู่สองชนิดหลักๆนะครับก็คือเป็นระบบ Electric Chiller หรือเราเรียกมันว่า Vapor Compression Chiller นะครับกับอีกตัวก็คือ Absorption Chiller นะครับ Electric Chiller เองเนี่ย สิ่งที่ต้องพิจารณาก็คือมันก็มีอยู่สอง สองชุดหลักๆนะครับสองส่วนหลักๆก็คือชนิดของ Compressor กับตัว Capacity Control นะครับว่าเราจะควบคุมตัว Part Load ของ Chiller เนี่ยยังไงนะครับในชนิดของ Compressor เองเนี่ยนะครับโดยส่วนใหญ่แล้ว District Cooling Plant ที่มี Plant ใหญ่ๆเนี่ยก็จะมุ่งเน้นไปที่ตัว Centrifugal Chiller นะครับก็มีตัวใหญ่ๆแต่ถ้ามันมีตัวเล็กๆนะครับอาจจะมองไปที่พวก Screw Chiller อะไรประมาณนั้นนะครับอีกส่วนก็คือ Absorption Chiller Absorption Chiller เนี่ยเป็น Chiller ที่ไม่ได้ใช้ไฟฟ้านะครับตัวนี้เราจะนำมาพิจารณาเนี่ย ก็ต่อเมื่อ Plant ของเราเนี่ยอาจจะมีการผลิตในส่วนที่เป็น Thermal Heat เช่นอาจจะทำ Combine Heat Cycle อะไรพวกนี้ครับมี steam เหลือมีแหล่งความร้อนเหลือหรือพวกโรงงานอุตสาหกรรมที่มีการใช้ steam อยู่แล้วแล้วก็มี steam บางอย่างบางส่วนเนี่ยเหลือเนี่ย ก็พวกนี้อาจจะต้อง พิจารณาตัว Absorption Chiller นะครับ แต่ว่าถ้าทำมาเลยทำ steam เพื่อ Absorption Chiller เลยเนี่ยโดยปกติเนี่ยไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตัว ซี โอ พี ของ Absorption Chiller เนี่ยค่อนข้างต่ำอยู่ในช่วงประมาณสักหนึ่งหรือ หนึ่งจุดสอง แค่นั้นเองเมื่อเทียบกับระบบที่เป็น Electric Chiller นะครับซึ่งมี ซี โอ พี เนี่ยห้าหรือหกหรือเจ็ดด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะงั้นถ้าไม่มีตัวแหล่งความร้อนเหลือเนี่ย Absorption Chiller เนี่ย ไม่ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่แต่ว่าสำหรับพวกนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยที่กำลังจะเกิดใหม่หลายที่เนี่ยเท่าที่ผมได้มีโอกาสได้ได้เข้าไปร่วมงานเนี่ย ก็จะมี การใช้ steam อยู่ในโรงงานเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วมันอาจจะมีน้ำร้อนใช้น้ำร้อนบางส่วนซึ่ง ตอนออกแบบพวกนี้บางทีมันก็จะมีส่วน steam ที่เหลือใช้บางส่วนพวกนี้ก็จะเหมาะกับการพิจารณาตัว absorption chiller นะครับในส่วนของ capacity control ของ chiller เองเนี่ยหลักๆตอนนี้มันก็จะมีอยู่สองแบบนะครับที่มีขายอยู่ในท้องตลาดโดยเฉพาะตัวที่เป็น centrifugal chiller นะครับก็จะมีการควบคุม capacity นะครับควบคุม part load โดยการใช้ inlet guide vane พวกนี้เรียกว่าเป็นพวกที่เป็น constant เดินด้วยรอบคงที่นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือก็คือตัวที่เป็นระบบ variable speed drive นะครับ เป็น วี เอส ดี นะครับ สองตัวนี้เนี่ย มีข้อพิจารณาในการเลือกใช้อย่างไรบ้างนะครับ อย่างถ้าเราดูชาร์ตข้างบนเนี่ยเป็น performance chart ของตัวที่เป็น constant constant รอบนะครับ เราจะเห็นว่าพวกนี้จะใช้ระบบควบคุม part load โดยใช้ตัว inlet guide vane เนี่ยเป็นหลัก หลักปรัชญาในการออกแบบของเครื่องประเภทนี้นะครับ เขาจะมุ่งเน้นไปที่ออกแบบให้ได้ best efficiency ที่ เปอร์เซ็นต์ load part load อยู่ที่ประมาณสัก เก้าสิบ หรือประมาณสัก แปดสิบห้าถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แถวนั้นนะครับ ก็จะมี load efficiency ที่ดีเนี่ย นะครับ จะเห็นว่าอยู่ประมาณแถวนี้ efficiency เนี่ยนะครับ เก้าสิบถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ตรงเนี้ย best efficiency ของเขาเนี่ย เกือบจะอยู่ที่ max capacity เลย แล้วตอนที่ part load เนี่ยก็ใช้ inlet guide vane ในการหรี่เนี่ย efficiency ก็จะ drop ลงมานะครับ อันนี้คือหลักการออกแบบของของตัวเครื่อง constant ในส่วนที่เป็นเครื่องที่เป็น variable speed drive นะครับ โดยคอมเพรสเซอร์ที่สามารถ หรี่รอบได้ตามโหลดเนี่ย จะมีหลักในการออกแบบที่แตกต่างกันออกไปจาก constant หลักในการออกแบบเขาเนี่ยโดยทั่วไปเกือบจะทุกผู้ผลิตนะครับ มักจะมองที่ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โหลดเนี่ย ให้มี efficiency ที่ดีที่สุดอยู่ที่ช่วงนั้นนะครับ เพราะงั้น ที่มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โหลดเนี่ย efficiency ก็ค่อยๆ drop กิโลวัตต์ต่อตันก็ค่อยๆสูงขึ้น แล้วก็ต่ำสุดที่ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โหลด และที่ capacity เนี่ย part load ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ efficiency ก็ค่อยๆ drop ลงนะครับ ซึ่งเมื่อเราดูตรงนี้แล้วเราเห็นว่าหลักการหรือ concept ในการออกแบบของ chiller เนี่ย ทั้งสองประเภทนี้มันแตกต่างกันไป ตัวนี้จะมีผลในการพิจารณานะครับ สมมุติเรา เราสมมุติว่าอย่างนี้ก็ได้ครับ สมมุติว่าอาคารหนึ่งหนึ่งเนี่ย ถ้าเรามีโหลดอยู่ ก้อนหนึ่งศูนย์ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ หรือว่าศูนย์หนึ่งพันตันอย่างเงี้ยนะครับ ยกตัวอย่าง เสร็จแล้วถ้าเรา ติดตั้ง chiller ไปแค่หนึ่งตัว นะครับ ติดตั้งไป chiller ไปแค่หนึ่งตัว หมายความว่า chiller ตัวนี้จะต้อง vary load ตั้งแต่ศูนย์ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์เลย หรือถ้าง่ายๆอีกอันหนึ่งก็คือว่า เราต้องประเมินไอ้ load profile ก่อนว่า minimum เนี่ยเท่าไหร่ ผมยกตัวอย่าง minimum load โดยทั่วไปกับอาคารหลายๆประเภทเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ peak ที่เราออกแบบ สมมติมันอยู่ที่ สามสิบ นะครับ เพราะฉะนั้นเครื่องเราจะ run อยู่ที่ สามสิบ ถึงประมาณสัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในในชาร์ตทางขวาจะเห็นว่า ถ้าเรามีเครื่องเดียวเนี่ย run สามสิบ ถึงประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเรามองที่ สามสิบ เป็นเกณฑ์นะครับ ไอ้สีฟ้าๆเนี่ยเป็นเครื่อง constant จะเห็นว่าที่ part load ต่ำๆเนี่ยนะครับ efficiency หรือกิโลวัตต์ต่อตันเนี่ยมันจะค่อยๆสูง แต่ถ้าเครื่องที่มันเป็น variable นะครับ ไอ้เครื่องที่โหลดต่ำๆเนี่ย part load ต่ำๆเนี่ย efficiency มันก็ค่อยๆดีลง ตัวเนี้ยก็จะเป็นข้อพิจารณาของเรานะครับ ในการที่จะเลือกว่าเอ่อเราจะเลือก chiller แบบไหนนะครับ